รักพี่จะเสียดายน้องหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้ๆสองคันนี้ปีเดียวกันราคาเท่ากันถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับผมระหว่าง Honda Mobilio นะฮะปี สองพันสิบเก้า ตัว อาร์ เอส เลยคันนี้ได้เบาะสามแถวครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมรถปี สองพันสิบเก้า นะไมล์วิ่งมา สี่หมื่น กว่าโล สี่หมื่น กว่าโลแท้ๆมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยและที่สำคัญพี่อึ่งมีรับประกันหลังการขายให้สองปี สองหมื่น กิโลนะฮะซ่อมศูนย์ Honda และนี่เลยครับอีกหนึ่งคันครับเป็น Toyota Altis นะฮะตัวนี้รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลนะฮะผมคันนี้ปี สิบเก้า แท้ๆเลยเป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ครับนะฮะเป็นตัว G นะฮะผมตัวนี้นะครับผมคันนี้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเช่นกันครับมีรับประกันหลังการขายให้นะฮะสองปีหรือว่า สองหมื่น กิโลซ่อมศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศไทยราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเลยครับถ้าเป็นคุณเงินของคุณคุณจะตัดสินใจเลือกคันไหนครับคอมเมนต์มาบอกพี่อึ่งนิดนึงครับผมวันนี้เพิ่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ